บ่าวทีสวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับรัฐบาลไทยในสมาชิกประจำวันที่2นะครับพฤษภาคม67ในสมาชิกซึ่งประกาศผลตรงกับ วันพฤหัสบดีนะครับเนาะแรม9ค่ำเดือน5ในสมาชิกนะครับผมเนาะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีทำแม่ที่สมาชิก FC ครับประจำขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทาง รัฐบาลไทยในมาชิกนะครับเนาะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆแล้วก็ปุ๊บๆปังๆจากบ่าวทีก็เต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกๆแนวทางเนาะสำหรับแนวทางผมในมาชิกสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะมาสรุปโค้งสุดท้ายให้สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยซึ่งผมลงคลิปไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเน้นให้ว่า นะครับตัวไหนเสริมตัวไหนเน้นนะครับสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ ก่อนที่จะไปชมแนวทางในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ มาดูคำเตือนกันก่อนนิดหนึ่งนะเป็นสูตรเป็นทางและสิ้นในสมาชิกนะครับเนาะตัวเลขทั้งหมดนี่ คัดมาจากแนวทางสูตรนะทั้งหมดในสมาชิกนะมาชิกชอบแค่ไว้จดไว้เนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับเนาะสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับเนาะนะครับไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะสมาชิกสำหรับแนวทางผมเนาะมา ดูในรอบที่ผ่านมากันก่อนสำหรับในทางรัฐบาลไทยผมนะประจำวันที่16นะครับที่ผ่านมาเนาะ16 เมษายนเด้อนะครับเนาะนะครับผม เข้าที่9นะครับวิ่ง9นะที่สมาชิกผมฟาดที่9เลยสำหรับในรอบที่ผ่านมาเนาะซึ่ง98 979เนาะ9879ในสมาชิกสำหรับ ได้วิ่งนี่นะครับเด้งเลยนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมานะผมฟาดที่9เนาะนะครับสำหรับในรอบที่มาก็มาชุดบนชุดล่างเลยสำหรับในรอบที่ผ่านมาจะเจาะไม่เข้านะครับกลางวันนี่ มาที่5นะสำหรับกลางวันไปอยู่หลักร้อยเลยในสมาชิกสำหรับเด่นกลางวันผมเนาะนะครับในรอบนี้ก็จะให้กำลังวันเหมือนเดิมในสมาชิกสำหรับในรอบวันที่2 พฤษภานะครับมาดูกันเลยในสมาชิกว่าเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้คือในสมาชิกอันนี้คือแนวทางผมใน วันที่2นะพฤษภาในสมาชิกผมก็มีเด่นกำลังวันให้ด้วยนะครับเด่นกำลังวันให้ด้วยนะครับเนาะมีวันพฤหัสบดีเนี่ยมี1มี4มี7ในสมาชิกสำหรับเด่นกำลังวันพฤหัสบดีนะครับ ผมให้4กับ7นะสลับในรอบนี้เนาะนะครับผมให้4กับ7ในสมาชิก เดี๋ยวผมจะให้ดูกำลังวันนิดหนึ่งนะครับเนาะนะครับย้อนไปเลยนะกำลังวันผมนะครับ กำลังวันวันพฤหัสบดีนะครับ ปีนี้นะครับเนาะนะครับอย่างนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ ปีก่อนเนี่ยเคยมา3ตัวเลยนะครับสลับเด่นกำลังวันพฤหัสบดีนี่นะครับ66เนาะนะครับวันพฤหัสบดีนะ417นี่นะครับเนาะอันนี้คือเขาประกาศผลนะ41780นะครับกำลังวันเนี่ย 147 นะครับที่ผมใช้เนาะนะครับวันพฤหัสบดีนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ มี 4 มี 1 มี 7 มี 8 มี 0 นะแล้วก็ รอบ พฤหัสบดีต่อมานะครับเนาะนะครับอันนี้ 873 อันนี้ก็วันพฤหัสเหมือนกันนะ 87373 นะครับเนาะอันนี้ก็วันพฤหัสเหมือนกันนะครับ7ลงนะครับ7ลงในรอบนี้เนาะรอบก่อนก็7ลงเหมือนกันในสมาชิกนะครับเนาะนะครับแล้ววันพฤหัสนี้นะครับเนาะวันพฤหัสบดีที่1/6เนาะพฤหัสบดีเหมือนกันนะ272นะ09 147เหมือนกันนะครับเนาะนะครับช่วงนี้นะครับ นะครับ7ลงเหมือนกันในสมาชิกนะครับเนาะนะครับจะได้เป็นไกด์นะสำหรับพี่สมาชิกที่จะตามใน รอบวันที่2พฤษภาเนาะนะครับ7ลงเหมือนกันในสมาชิกนะครับเนาะนะจะได้เป็นไกด์ว่าจะตาม ชอบในทางผมหรือไม่ชอบสลับในรอบที่ผ่านมาพฤหัสในวันที่16เดือน11เนาะนะครับ99014นะนำมาที่14เลยนะงวดก่อนเนาะนะครับนะครับเนาะนะครับ วันพฤหัสบดีนี้นะครับเนาะ06309นะครับเอ้านะครับ147ไม่ลงเนาะรอบนั้นเนาะนะครับอ่ะสรุปก็คือในสมาชิกนะครับเนาะ นะครับให้ดูละนะครับสลับเด่นกลางวันวันพฤหัสบดี147นะครับถ้าเกิดพี่สมาชิกชื่นชอบนะพี่สมาชิกบางคนบอกว่า ชอบ เด่นกลางวันเหมือนกันนะผมก็ใช้กับรัฐบาลไทยเหมือนกันนะพี่สมาชิกกับเราพัฒนาด้วยนะครับอ่ะดูแล้วกันงวดนี้ผมให้เด่น4กับ7นะครับในตัวเด่นผมนะ4กับ7ในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ เด่น4ก็มี 48 49 40นะครับเด่น4มี 48 49 40 แล้วก็เด่น7นี่ก็มี 71 72 73นะครับผมจัด6ชุดเนาะนะครับแต่ผมเน้นให้49กับ73ด้วยสมาชิกนะครับเน้นให้49กับ73แต่ตัวนี้ถ้าผมให้ระวัง6ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากชอบสายตีลังกานะสมาชิกนะครับเนาะนะครับชุด3ตัว940 172แล้วก็273นะครับในชุด3ตัวนะครับอ่ะนะครับสำหรับงวดนี้ผม ไม่มีชุดกันนะครับเอาแค่นี้แหละนะสมาชิกไม่ต้องเอาชุดกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปจับเม็ดเดียวให้นะครับในบ้านในห้องด้วยนะสมาชิกนะครับในบ้านนะผมก็จับเม็ดเดียวให้ด้วยเนาะนะครับก็ใกล้ๆวันนะครับเดี๋ยวผมจะส่งเม็ดเดียวเข้าไปในห้องเรียนนะสำหรับสมาชิกคนไหนที่ชอบก็ขอติดตามกันสำหรับเม็ดเดียวรัฐบาลไทยเนาะนะครับอ่ะงวดที่ผ่านมานะผมฟาดที่9เนาะ9นี่เด้งชุดบนชุดล่างเลยนะสมาชิกนะสำหรับงวดนี้นำเนาะ4กับ7นะครับผมเด่นที่นะครับสำหรับงวดนี้เนาะนะรัฐบาลไทยนะสมาชิกนะครับ นะครับ เด่น7รอง4เด้อสำหรับงวดนี้นะสมาชิกเด่น7รอง4นะสำหรับรัฐบาลไทยกำลังวันมี1มี4มี7นะโดยที่จะติดมาสัก1ตัวไหมผมว่ายังไม่มานี่ต้องมา1ตัวนะสำหรับกำลังวันวันพฤหัสนี่เคยมา3ตัวนะครับ1 4ก็เคยมาในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ วันที่16เดือน11นี่1 4มาตรงๆเลยสำหรับกำลังวันวันพฤหัสเนาะเอาดูแล้วกันนะพี่สมาชิกที่ชอบแนวทางผมก็มีตามนี้เลยในสมาชิกนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยผมนะครับชื่นชอบแคปไว้จดไว้ในสมาชิกเป็นสุขเป็นทางเนาะสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อนะครับสำหรับชุดไม่เดียวนะครับเนาะนะครับ วันที่ 1นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในห้องเรียนให้สำหรับเม็ดเดียวรัฐบาลไทยมั่นใจคือเก่าเด้อสำหรับงวดนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางผมนะครับแรม9ค่ำนะสมาชิกแรม9ค่ำเดือน5นะครับที่เขาประกาศผลตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับผมอ่ะยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนด้วยสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้เนาะประกาศผลยังไงถือว่าทำเต็มที่แล้วยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวเด้องวดนี้จะได้โป๊ะๆปังๆกันนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับสำหรับที่นี้บาทีขอบคุณทุกการติดตามจากแม่ๆที่มาชิกทุกคนด้วยเด้อนะครับเนาะนะครับขอโชคดีกันสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะสมาชิกนะครับเนาะช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับผมโชคดีครับผม